มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราจะทำข้าวต้มหมูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็นำหมูบดนะคะ มาใส่ซอสหอยค่ะ ตามด้วยผงชูรสและน้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงในกระทะนะคะ สองขวดค่ะ ล้างผักนะคะ ผักขึ้นช่ายค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เตรียมข้าวสวย หมูหมัก และผักที่หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ ขั้นตอนต่อไป ตั้งน้ำให้เดือดนิดนึงนะคะ เราก็นำผงนัวรสหมูลงไปค่ะ แล้วเมื่อน้ำเดือดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องจำเป็นต้องเดือดแรงนะคะเพื่อนๆ เดือดแค่นิดนึงเราก็สามารถนำหมูค่อยๆรูดหมูลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ จนหมดถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดจัดๆ เรานำข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็คนคนคนข้าวสวยตรงไหนที่เป็นก้อนเราก็บี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา เมื่อน้ำเดือดอีกรอบนึง เราก็เปิดฝา และนำผักขึ้นช่ายหรือที่เรียกว่าตั้งโอนะคะ ใส่ลงไปปิดแก๊สทันทีค่ะ คลุกเคล้าผักให้เข้ากับข้าวและหมูนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ชามมารับประทานได้เลยค่ะ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนคลิปถัดไป กราบขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ